สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูไก่นะคะในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยของ เพลงพื้นบ้านนะคะ นักเรียนเคยได้ยินได้ฟังคำว่าเพลงพื้นบ้านบ้างหรือเปล่าเอ่ย นะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้ข้อที่ 1 ก็คือ 1 สรุปความรู้จาก เพลงพื้นบ้านได้ ข้อที่ 2 บอกคุณค่าของเพลงพื้นบ้านได้ ข้อที่ 3 นะคะ ร้องเพลงพื้นบ้านได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ 4 มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็รับผิดชอบนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเพลงพื้นบ้านหมายถึงอะไรนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเพลงพื้นบ้านหมายถึงอะไร เพลงพื้นบ้านก็คือ เพลงของชาวบ้านที่จดจำสืบทอดกันมาแบบปากเปล่านะคะ ใช้ร้องเล่นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริง โดยใช้คำที่ง่ายๆ เน้นเสียงสัมผัสและจังหวะการร้องเป็นสำคัญนะคะ เพลงพื้นบ้านมีลักษณะเฉพาะถิ่น ถ่ายทอดความเป็นอยู่ภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ โดยที่อาศัยการฟัง และการจำ ไม่มีการจดบันทึกเป็นตัวอักษรนะคะ หรือตัวหนังสือ เนื้อร้องใช้คำง่ายๆนะคะ ใช้การปรบมือ หรือใช้เครื่องประกอบจังหวะง่ายๆนะคะ ที่สำคัญต้องมีเสียงร้องรับของลูกคู่ ทำให้เกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือความหมายหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับ เพลงพื้นบ้านนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูลักษณะของเพลงพื้นบ้านกันนะคะ ลักษณะของเขาก็คือจะเป็นการเกี้ยวพาราสีนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับจีบกันนั่นแหละเกี้ยวพาราสีนะคะ อันที่สองก็คือเป็นการซักถามโต้ตอบกัน อันที่ สามนะคะ การใช้ไหวพริบ 4มีความไพเราะนะคะ อันนี้คือลักษณะของเพลงพื้นบ้านนะคะ ต่อไปค่ะ เพลงพื้นบ้านนะคะ แบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ อันแรกก็คือเพลงสำหรับเด็กนะคะ ประเภทที่2ก็คือเพลงสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ทีนี้เรามาดูเพลงสำหรับเด็กก่อนนะคะ ว่ามันหมายถึงอะไร ก็หมายถึงเพลงที่เด็กๆร้องเล่นหรือเพลงที่ผู้ใหญ่ร้องให้เด็กๆฟังนะคะ เพื่อจุดประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ร้องประกอบการเล่น การหยอกล้อกัน หรือร้องเพื่อทักษะการออกเสียงการพูดนะคะ อันนี้คือเพลงสำหรับเด็กๆนะคะ โดยเพลงจะมีเนื้อหาสัมพันธ์กับวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นในด้านความเชื่อ ประเพณี และพิธีกรรม ตัวอย่างเช่นนะคะ ผมเปีย เขาก็จะร้องว่าผมเปียมาเลียใบตอง พระตีกองตะลุ่มตุ่มมง อันนี้คือ เป็นเพลงร้องเล่นนะคะ หรือว่าเพลงพื้นบ้านของเด็กๆนะคะ อย่างเพลงแมงมุม เพลงช้างอะไรนี่ก็ถือว่าเป็นเพลงพื้นบ้านได้นะคะ ต่อไป เพลงสำหรับผู้ใหญ่ หมายถึง อะไร ก็คือหมายถึงเพลงที่ผู้ใหญ่ร้องเนื่องในโอกาสต่างๆ เช่น ร้องประกอบพิธีการ โดยเนื้อหาของเพลงจะสัมพันธ์กับวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะคะ ใช้ร้องเล่นในโอกาสต่างๆ เช่น วันสงกรานต์ วันตรุษจีน วันลอยกระทง แล้วก็มีโอกาสนวดข้าวหรือเกี่ยวข้าวนะคะ อย่างเพลงเต้นกำลำเคียวอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไป การเล่นเพลงพื้นบ้านนะคะ เขาจะเล่นกันที่ไหนบ้าง ก็จะเล่นที่ลานบ้าน ลานวัด ท้องนาหรือลำน้ำนะคะ นี่เป็นเพลงสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ทีนี้เครื่องดนตรีนะคะ ที่เขาใช้ประกอบในการร้องหรือเล่นเพลงพื้นบ้านก็จะมีฉิ่ง มีกรับ แล้วก็มีกลองนะคะ ต่อไปนะคะ เพลงพื้นบ้านที่นักเรียนควรจะรู้จักนะ อันแรกนะคะ ข้อที่1ก็คือเพลงปฏิภาคนะคะ เป็นเพลงที่ร้องโต้ตอบกัน อย่างเช่นเพลงฉ่อย เพลงเรือ เพลงลำตัด เพลงอีแซวนะคะ ข้อที่2ก็คือเพลงประกอบประเพณีหรือพิธีการ เช่นทำขวัญนาค เพลงประกอบการแห่นางแมวนะคะ ซึ่งเพลงเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเพลงฉ่อย เพลงเรือ เพลงลำตัด เพลงอีแซวนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไป search หาใน Google แล้วก็ฟังได้นะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทของเพลงพื้นบ้านก็จะแบ่งออกเป็นอยู่ 4 ประเภทนะคะ อันแรกก็คือเพลงพื้นบ้านในภาคเหนือนะคะ เช่นเพลงซอนะคะ ที่ เวลามีงาน เราจะมักจะได้ยิน คนเฒ่าคนแก่นะคะ ไปฟังเพลงซอกันนะคะ ของภาคเหนือนะคะ ทีนี้เพลงพื้นบ้านของภาคเหนือนะคะ การขับร้องนะคะ จะใช้เครื่องดนตรีประกอบก็คือซอ สะล้อ ซอซึงนะคะ ใช้ประกอบในการร้องเพลงพื้นบ้านของภาคเหนือนะคะ ต่อไปประเภทที่2ก็คือเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะ ได้แก่เพลงเรือ เพลงรำตัด เพลงเกี่ยวข้าว แล้วก็เพลงอีแซวนะคะ เพลงพื้นบ้านของภาคกลาง เครื่องดนตรีที่ใช้ก็คือจะเป็นกลองฉิ่งแล้วก็กรับนะคะ ต่อไป ประเภทที่3ก็คือเพลงพื้นบ้านในภาคอีสาน ตัวอย่างเพลงพื้นบ้านในภาคอีสานก็เช่นเพลงหมอลำนะคะ เพลงเซิ้ง เพลงแห่นางแมวนะคะ ประเภทสุดท้ายประเภทที่ 4 ก็คือเพลงพื้นบ้านในภาคใต้นะคะ ตัวอย่างเช่น เพลงบอก เพลงนานะคะ ทีนี้เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบในเพลงพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ ก็จะเป็นกลอง ทับ กรับ แล้วก็โหม่งนะคะ อันนี้เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบสำหรับเพลงพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ ทีนี้เราทราบความหมายแล้ว เราทราบประเภทของเพลงพื้นบ้านแล้ว ทีนี้เราก็มาดูประโยชน์ที่ได้รับจากเพลงพื้นบ้านกันบ้างนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากเพลงพื้นบ้านก็คือข้อที่1นะคะ เราได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินใช่ไหมลูก ข้อที่2ก็คือฝึกความอดทนอดกลั้นและมีสมาธิที่ดี ทีนี้ข้อที่3ก็คือฝึกความจำไหวพริบแล้วก็ปฏิภาณ อย่างเช่น เพลงเต้นกำลำเคียวหรือเพลงเกี่ยวข้าวเลยนะเขาจะมีการพูดโต้ตอบกันร้องเพลงโต้ตอบกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง ฉะนั้นเขาร้องมาหรือพูดมาเราก็จะต้องตอบได้โดยใช้ไหวพริบแล้วก็ปฏิภาณนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ประโยชน์ของเพลงพื้นบ้านก็คือข้อนี้สำคัญมากนะคะ ก็คือเป็นการช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมเพลงพื้นบ้านของเราให้สืบต่อกันไปนะคะ ต่อไปค่ะ สรุปนะคะ สรุปบทเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เพลงพื้นบ้านเป็นคำประพันธ์ที่เป็นกลอนนะคะ ลักษณะหนึ่ง โดยจะร้องโต้ตอบในเรื่องต่างๆนะคะ จัดเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าแต่ละภาคเนี่ยเขาก็จะใช้ภาษาถิ่นในการขับร้องนะคะ แล้วก็ใช้ทำนองสนุกนะคะ จังหวะเร้าใจนะคะ เนื้อหาถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด หรืออุดมการณ์นะคะ ตลอดจนความเป็นอยู่แล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้าน สอดแทรกไว้ในเนื้อเพลงของเพลงพื้นบ้านของแต่ละภาคแต่ละถิ่นนะคะ ทีนี้เราเป็นเยาวชนคนไทยนะ เราก็ต้องมีหน้าที่ช่วยกันอนุรักษ์และรักษาเพลงพื้นบ้านให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยต่อไปนะคะ อันนี้คือบทสรุปสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เด็กๆตัวเล็กๆอย่างเรานะคะป.4 เนี่ยก็สามารถช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็รักษาเพลงพื้นบ้านเอาไว้ให้อยู่คู่กับประเทศไทยได้นะคะทีนี้มาถึงอะไรคะ กิจกรรมฝึกคิดลองทำนะคะ กิจกรรมฝึกคิดลองทำสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดภาษาไทยเล่มสีเขียวนี้ขึ้นมานะคะ นักเรียนเปิดหน้า 93 นะคะ นักเรียนให้นักเรียนหาเพลงพื้นบ้านแล้วคัดลงไปนะคะในแบบฝึกนะคะ เสร็จแล้วก็บอกคุณค่าของเพลงพื้นบ้านและวิธีการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านให้ดำรงสืบต่อไปว่าจะทำยังไงนะคะ ทำลงไปในหน้า 93 เลยนะคะ เสร็จแล้วทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ครูไก่ก็คงต้องลาเด็กๆไปแล้วนะคะ เราจะพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายทุกคนค่ะ